อ่า
แกงเฮ็ดป่ะนี่
แกงเห็ด ให้มันขลน ป้าซิมไม่ได้ป้าคลำ กินแกงเห็ดไม่ได้เอาผ่าตัดเด้ป้าผ่าตัดเด้
นี่เหรอ อ๋อ
กินเผ็ดไม่ได้กินเห็ดไม่ได้กินอะไรไม่ได้ป้าก็เลยให้น้ำมนต์ออกมาซิม แซ่บบ่
ได้ละ
นี่เอามาจ้ะเอาเอาถ้วยมานะถ้วยอะ ถ้วยขาวนั่นน่ะป้าล้างแล้ว
อันนี้ค่อยๆเลยบ่นี่
แม้น เข้ากับป้านึ่งเหรอล่ะ
เดี๋ยวโทษนี่บ่
เออแม้นถ้วยนั่นละล้างแล้ว
เดี๋ยวตักครับพี่
จองยักไปสิลืมเหมือดเหมือดเหมือดอันนั้นเออได้แต่สัพพีไม่มีจอง ทั้งถึงได้อยู่บ่
ไหน
มีอยู่บ่
ได้ได้
ช้อนจองเจ้าไม่มีสงสัยเอาออกไปเด้อเนาะเอาออกไปเลย อ่ะเอานี่นะเอาช้อนเอาช้อนก้านยาวนี่ ล้างสิ
น้ำก็มีเอาดินี่
มาไม่เอาว่าป้าตัด จองจองไม่มี <laughs> น้ำมนต์ว่าจะตักยังไงหมดไม่มีจอง จากมันไปสิเลยยังว่าป้าก็หาอยู่ไม่เห็น เอาเพลือมาตัก
ยกเอาก็ได้อ่ะเดี๋ยว
เอาใส่แบบนี้เลยน้ำมนต์เนาะจองไม่มี
โอ้โห
เอาดอกตุมๆ
พอแล้วสิ
แต่การแล้วเนาะ
แต่การละเฮากับเมียสอนบุญนะ
แซ่บแล้ว ฮะ
สอนบุญเด้
สิเลย
สอนหมองซิมไหม
บอก เอาแล้วไปละเอามาซิม
เนี่ยสอนนี่นะ
น้ำมนต์จะกินโอ้
ไป
ถ่ายคลิป
เบิ่งเจ้าสวยคนคนนี้
ฮะซื้อบ่ เออเอานี้เนาะเอาอันไข่พร้อม